มาแล้วนะคะตัว Viva La Juicy นะคะ ตัว Rebubble นะคะ ตัวนี้ น่ารักมากนะคะ ใครสนใจอย่าลืมทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวดวนจะแกะให้ดูสัก
ไหนวะ
เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกัน
เออเนี่ยไม่อันเนี้ยเข้าไม่ได้
นี่นะคะ
จริงๆต้องบอกนะว่าคุณ
นี่
Hotmail ไม่น่า create เลย
นี่เลยนะคะ
ลองก่อน
นี่สวยงาม เวอร์วังนะคะ สนใจสอบถามทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ พร้อมส่งค่ะ ตอนนี้เหลือแค่2ขวดนะคะ ของหายากนะคะ เหลือ2ขวดเท่านั้นนะคะ